สามนาทีหน่อยนะครับ รวยๆครับ รวยๆรวยๆครับ อาบน้ำแล้ว หืม รวยๆนอนอย่างเดียวเลยใช่ไหม รวยๆชอบนอนอย่างเดียวเลย อืม แค่หูแล้วก็ฟิน รวยๆไม่ไม่อือไม่มือไม่มือไม่ไม่ <laughs> รวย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 อ่าร้องให้ได้ยินหน่อยได้ไหมครับ ฮะ รวยรวยส่งเสียงให้ได้ยินหน่อยได้ไหมครับ
กินข้าวยัง โอ้ยหลับตามุยมุยฮะ
<laughs> หลับตาใช่ <laughs> ไม่รู้พิมพ์ใจแบบหืม
กินข้าวยังฮะ
หืม ในบรรดาแมวสี่ตัวรวยรวยไม่ไม่ชอบพูดไม่ชอบส่งเสียง อาบน้ำเมื่อวานก็ไม่ร้องค่ะ หืม
เกือบนอน
ใช่ค่ะขี้เซามากรวยรวยขี้เซามาก เอาอีกแล้ว
ไอ้เจ้านั่น
<laughs> รวยรวยขี้เซามาก
ไอ้เจ้านั้นบ่ออกหอดในบ้านนี่แม่
หืม
ตัวใหญ่
รวยรวยขี้เซามาก ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
นอนเลย
ได้ยินไหมครับหืม คือไม่มีใครขึ้นเตียงรวยรวยก็ขึ้นเตียงนอนคนเดียวนอนตัวเดียวได้ใช่ไหม หืมเสียงอะไร หืม เสียงอะไรคะ เสียงตาดูมวย เสียง หมาข้างบ้าน หูตาไวเหมือนกันนะคะ เวลาเอ่อมีหมามา
อีหลาวเพียงใจเห็นมันละกิน้
โอ เอาให้แล้วค่ะแม่ตาโตโต ครั้งแรกนะเนี่ยตาโตโต <laughs> ปกติจะขี้เศร้าเห็นไหม <laughs> เห็นยายใช่ไหม ยายเอาข้าวให้ แปลกมากเลยค่ะเขาไม่กินปลาทูปลาทูที่ทอดเขากินปลาทูที่แบบปลาทูสดๆ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับรวยๆหืม
อีหลาบ่ดอกพักจิกใส่น้ำเลย
ค่ะ อาบน้ำก็ไม่ร้องเดินเหยียบก็ไม่ร้อง ใช่ไหม เป็นแมวที่ผิดปกติมากเลยอ่ะอยากให้ส่งเสียงบ้างอยากให้ร้องออกมาบ้าง เนาะ แบบเวลาเวลาเขาหงุดหงิดอย่างเงี้ยแมวก็จะมีการส่งสัญญาณแต่เนี้ยรวยๆเฉยๆอุ้มแล้วก็แล้ว นอนแล้วก็แล้วใช่ไหม นอนอิ่มยังครับวันนี้นอนอิ่มยัง นอนอิ่มยังนอนอิ่มยัง <laughs> อืม อาบน้ำแล้วหอมจัง อาบน้ำแล้วหอมจัง <laughs> ไหนดูดิคะ โทรศัพท์อืดอืด เล่นกับน้องแมว รวยๆครับ รวยๆหันหน้าหน่อย เออ สวัสดีครับ ผมชื่อรวยๆครับ พี่ๆทานข้าวหรือยัง นี่นะคะ ออกจากไลฟ์สดช่องหนึ่งก็มาไลฟ์สดอีกช่องหนึ่งนะคะ
อัน น้อมมันซื้อนำพ่อจักบาทบ่
แม่จ๋า
มันบ่ซื้อเลยแม่นบ่
ไม่รู้จ้ะแม่ ตึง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 นี่ ทักทายไลฟ์สดข้างล่างนะคะ ติ้ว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  ไทยแลนด์ จากไทยแลนด์ ตาดูมวยค่ะ แล้วเขาประกาศไทยแลนด์ ไทยแลนด์ อยู่ดิ ไทยแลนด์ วันหยุดนะคะ วันหยุดวันเสาร์ วันหยุดวันเสาร์ ขออ้อนนิดนึง ใครเป็นทาสใครคะ ใครเป็นทาสใครครับ หืม เกาพุงเกาคาง เกาพุงเกาคางหืมใครเป็นทาสใครครับ <laughs> ใครเป็นทาสใคร เกาพุงเกาคาง เกาพุงเกาคาง สู้ๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะทุกคน ไปละ ไปละ บ๊ายบาย